ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ แมตช์750 20,000 ครับ ครับเริ่มจาก World Tackle นะครับ ผู้สนับสนุนรายการนะครับ ตอนนี้ก็ 300 ขึ้นมาอยู่ 2 ตัวนะครับ ยังไม่หมดเวลาครับอีกยาวไกล นี่ทางหัวบ่อนะครับ เดี๋ยวมาดูของไอ้พงครับพงเต้าตายกำลังเยอะครับดูปลาไอ้พงดีกว่าครับ ให้ปีกฟางก่อนครับ โน่นเลยครับ ทางป้ายครับ World Tackle เริ่มจะนอกกันเรื่อยๆแล้วครับช่วงนี้ สงสัยจะแน่นนะพงเนาะ
ครับผม สงสัย
สงสัยเพราะมันเข้ายากเหลือเกิน <laughs> รอดูครับรอดู ยังไม่เข้านะครับ ปลาในนะครับปลาในตัวหนึ่งครับขอให้พงครับ
มาเด้อ มานะครับ
500นี่เหล้าหนึ่งลังนะครับเอ้ยโทษครับเบียร์หนึ่งลังครับลีโอหนึ่งลังโอ้ไม่ใหญ่นะครับ ปลาไซส์เรานี่ นะพงเซต3นะเนี่ย
ครับผม
โอ้โหแต่เยอะนานจัง คนเยอะคงหมดแรงแล้วครับ <laughs> อ้าวจะเอาอีกรอบนึงเหรอ ของพิทัศน์ครับ Service Bike and Fishing ครับ
ได้แล้ว
หัวหน้าทีมเต้าตาย อ้าวโดนสายนี้แล้วครับโดนยกขึ้นนิดนึง
มาแล้ว
พี่เก่งครับ
ตกไปแล้วครับ
ตกไปแล้วเหรอ บอยตอนนี้97แล้ว ดูความเก่ง แอร์นี่คือน้อยแล้วล่ะครับ อ๋อเล็กจริงๆโอ้ ไปซะแล้วของพิทัศน์ครับ
เอาขึ้นกัน
เอา
ใช่เอาขึ้น
ต้องเร่งกันหน่อยครับเร่งกันหน่อยครับ <laughs> ของพี่มโนก็สุดเด็ดแล้วครับฟ้าสุดเด็ดแล้วครับ
ไปดีแล้ว
<laughs> พี่โป้งเนี่ยโหเยอะจังช่างจังนะครับตอนนี้ ตังยังไม่ได้ เอาน้ำอื่นมาไว้ด้วยดิเผื่อจะได้ขายพวกเย็นๆพวกอะไรเงี้ยเครื่องดื่มชูกำลัง โกเล้งโอ้โหเห็นกล้องไม่ได้นะครับมาถึงใส่เลยครับย้ำนี่
พอแล้วครับพี่
พอแล้วอ่ะ
อายกล้อง
เฮีย มีคนเดียวอ่ะที่เห็นกล้องไม่ได้ โกเล้ง เดี๋ยวเราเดินไป คลิปนี้ไปถึงท้ายเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับนักกีฬาเยาวชนรุ่นแรกครับลุงเป้ครับ ใจรักจริงๆนะครับ ได้ไม่ได้ไม่รู้ครับมาไว้ก่อนขอขอบคุณครับลุงเป้ครับ อ้าวแล้วนี่ทำไมอ่ะสายขาดเหรอ โอ้
จะอยู่ ก็แปดอ่ะ
ก็7ตอนนี้ยังเดี๋ยวไม่อยู่ครับเดี๋ยวไล่อันนี้อยู่แล้ว
ยังจะเอา97อยู่ครับ
<laughs> ที่วัดบึงนายพาน อียะ กับไม่แน่98จะติดเพราะนี้12รางวัล300ตอนนี้ยังขึ้นมาอยู่แค่2ตัวอยู่ ดูพี่กองนะครับ301ครับเมื่อกี้โอ้โห น่าเจ็บใจ
ขวานะครับขวาเนอร์ขวาเนอร์ครับผม
ลุงศักดิ์ครับ301ไม่เอานะครับนั่งคนข้างๆครับเอา300เลยนะครับ <laughs> พี่สนิทนะครับ ไอ้ตู่มาแล้ว เท่าไหร่ เท่าไหร่
97ครับ
97โอ้ติดอยู่นี่ เอากว่าอันนี่นะ หัวหน้าทีมไม่อยู่ครับไปชมนางครับ แมตช์500,000เล็ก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 เยอะเลยเอาตัวใหม่เหอะ26
ตอนนี้บวยนะครับอยู่ที่297นะครับ แขกนะครับ เก่งนะครับกับไอ้นุนะครับตกไปนะครับบวยอยู่ที่
97มาเยอะเลย
297นะครับปลาใหญ่บวยอยู่ที่814 นะครับ
รางวัลต้นนี้ยัง
ดูโกเล้งดูของโกเล้งนี่
เนี่ย
เนี่ยดูของโกเล้งก่อน
ตังก่อนเนาะเดี๋ยวว่ากันทีหลัง
เอาเบียร์ก่อนค่ะ
โกเล้งครับตัวนี้
แต่ต้องมีที่แทรกนะครับ
โอ้
89ไม่มีที่ครับ
289ครับตอนนี้อยู่ที่ 15:32 น.ครับ ปลา300ขึ้นมา2ตัวนะครับ99 3ตัวนะครับ98ตอนนี้ติดอยู่ที่4ตัวนะครับ97นะครับ3ตัวนะครับ
โอ้ปลาเบียกเหรออ๋อขอโทษขอโทษ
ปลาน้ำหนักสูงสุดครับ 9กิโลครับยังบวยตอนนี้อยู่ที่
402 รางวัลใหญ่หน่อย
814นะครับตัวนี้นะครับ814นำที่827นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอลากยาวไปทางท้ายเลยนะครับ นี่ครับกองเชียร์ครับ กองเชียร์ตัวน้อยบ๊ายบายยิ้มหวานโอ้โห เอาปลาไปชั่งด้วยนะครับ
เก้าปลาย
<laughs> เก้าปลายโอ้ครับผม ไอตัวใหญ่เลยเหรอ เกินไซส์เกินไซส์ มา ไม่เข้าปากครับ เสียดายเอาตัวใหม่ครับ
ตัวใหม่
ครับผมเอาตัวใหม่ครับ พี่ไม่เอาปลาไปชั่งเลยหรือไงพี่สมบูรณ์โอ้โห เป็นวันอะไรอ่ะ เก่ง อ๋อจะไปรับเบียร์เหรอเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งครับตอนนี้กำลังแช่เย็นให้ครับหนึ่งลัง
ประกาศหาหงอนเมียนายบอกลูกน้องให้อภัยละ
<laughs> ทีมงานแกงง่อมครับอาจารย์อั๋นครับ ครับ <laughs> เอาเลยครับ
<laughs>
โอ้โห วางไปก็นู่นเลยครับบนต้นไม้แล้วครับแรงดีอยู่นะครับตอนนี้ หลุดลงมาแล้ว โอ้โห เข้าซอกเลยโอ้โห แรงดีเหลือเกินครับ ของพี่จีครับ300ครับตอนนี้ตกไปอยู่ที่2ครับ ไม่ค่อยกิน <laughs> โอ้โหเอาละ เชียร์แล้วครับ ดูพี่เชียนขว้างโอ้ตก พี่เชียนขว้างมาแล้วครับนู่น โอ้โหนู่นนะครับขอบนู่นครับต่อไม้ขวาตัวนึงครับซ้ายตัวหนึ่งนะครับคนละทางนะครับ คันเบ็ด2คันนะครับปลามาขวาตัวหนึ่งครับ ของพี่ต้อยครับพี่ต้อยหมวกแดงครับ เป็นไง ยาว ยาวผอมนะพี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะหนักไหม หนัก พี่นาอันนี้ก็ใกล้เคียงใกล้เคียงนะครับยังไม่หมดเวลาครับไอโพสเลยครับโอ้โหถึงว่าปลามาสวยๆครับอยู่กลุ่มนี้หมดเลยนะครับ อันนี้แชมป์แมตช์แสนครับยังไม่เอาไปนี่ครับชัด อ๋อนี่ครับป๋าครับโอ้โหเพิ่งเจอครับสวัสดีครับป๋าครับ เดี๋ยววันนี้ป๋าต้องเอานะ20,000 <laughs> นี่ครับ
20,000อยู่นี่ครับ
20,000ยูเนอร์สวัสดีครับโอ้นี่ขอสักมาแล้วครับ อย่างนี้ตีครับ
เพิ่งได้ช่างตัวเดียวอยู่ครับ ตั้งแต่เช้า
วัน นั่นน่ะเก่งเหลือเกินนะโอ้โห
ธรรมดาเนี่ยโห
ธรรมดานี่ สุดยอด
มันไม่มีใครไง
แหม ดูของเก่งด้วยครับตอนนี้ ขอชมหนึ่งตัวเอา ปลาคนละตัวครับมาทางนี้ครับรอกันนี่ติดนิดนึง
แต่ละตัวดู
ครับผมครับผม
เอานะครับ
โอเค เก่งขึ้นมาแล้วครับ เขาลองเลยโอ้โหใช้ได้ โอ้ โหไม่เกินแน่นอน บางครับ
รับเลยรับเลย ไป
เล็กไป หาดแม่แตงครับ เหลือกี่โอ้ลุงศักดิ์สวัสดีครับเชิญครับอ๋อเอ้ยลุงทามสวัสดีครับอย่ามาลุงศักดิ์ <laughs> ทำบุญแล้วครับไปงานบุญมาแล้วครับ เดี๋ยวก็มาเอารางวัลนะครับ นี่ มาแล้วครับ มาแล้วครับ300ครับอีกหนึ่งตัวครับ ขายพิศักดิ์เหรอโอ้โห พิศักดิ์ คุยอยู่แล้ว <laughs> โอ้โหเดี๋ยวสุดทาง <laughs> รู้ ได้คุยอยู่แล้วครับพิศักดิ์ครับ ของจันดมครับนี่เกเอฟเกครับชอสีประเสริฐครับ ของวิศักดิ์เขาอยู่หัวท้ายเลยนะครับปลา300นะครับเมื่อกี้299เขาก็ติดนะครับวิศักดิ์ ศักดิ์
แอลแกแอลฮุกแอลแก